สนใจไปดูผีเสื้อที่ห้องผมไหมครับ
단 하나 너야 단지 너뿐이야. 널 포기 못해.
แต่ห้องผมเนี่ยทุกคนต้องบอกกันว่าไม่มีผีเสื้อนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผีเสื้อนับล้านตัวเลยที่แก่งกระจานนะครับผมบอกเลยว่ามีเยอะมากโดยจุดที่เราจะไปกันเนี่ยอยู่ที่แคมป์บ้านกลางนะครับ ก็คือแบบโอ้โหทุกคนต้องไปดูอะคือมันเยอะมากจริงๆเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กล้องให้พร้อมแล้วก็ไปถ่ายรูปหามุมสวยๆกันเลยครับ
I want you 그냥 you.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาทีมเกาะล้อพาเที่ยวมาพร้อมกับรถคันนี้เลย Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่สุดของการเปลี่ยนโฉมหน้าตาเครื่องยนต์และฟังก์ชันความสะดวกสบาย ตลอดทางเรียบที่ขับมากรุงเทพบอกเลยว่า feeling เนี่ยถือว่าดีนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย และการเดินทางของเราในทริปนี้เนี่ยบอกเลยว่าผ่านเส้นทางที่ฮารุโหดเลยครับผม แต่ว่า Nissan Navara คันนี้เอาอยู่ เดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงความพิเศษของเขาให้ฟังกันอีกที แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงกันแล้วกับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมรดกทางธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะไปยังจุดหมายแรกก็คือแคมป์บ้านกลาง การเดินทางในถนนที่แคบและมีความลาดชัน หากเราได้รถที่มีสมรรถนะและระบบช่วยเหลือในการขับขี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ สมัยนี้เนี่ยคนขับรถคนนั่งเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงจากรถเลยก็ได้ ยิ่งมีระบบช่วยประคองรถตอนลงเนินชันเนี่ยอย่าง เอช ดี ซี และระบบ เอช เอ เอส ระบบออกตัวบนทางลาดชัน มีเฟืองท้ายแบบ แอล เอส ดี ที่ช่วยลดการไถลลื่นของรถ พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ โฟร์ wheel drive แบบ Shift on the fly เปลี่ยนจากระบบการขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อเป็นการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ ได้แบบไม่ต้องจอดรถ ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อย่าง Nissan Navara คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรถรุ่นหนึ่งที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเยอะมากจากรุ่นเดิม แล้วก็ถือว่าดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ จากที่ได้สัมผัสมา บอกเลยว่าใช้งานแบบเต็มขั้น ทำให้ทริปนี้การเดินทางของเราเนี่ยราบรื่นสุดๆไปเลย ตอนนี้ทุกคนเรากำลังจะไปกันที่บ้านกร่างนะครับผมไปชมผีเสื้อที่มีเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็จะไปถ่ายรูปกันด้วยใครที่จะมาเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะให้เตรียมพวกอุปกรณ์ถ่ายรูปเลนส์ดีๆมาถ่ายเลยนะครับเพราะว่าคุณจะได้ภาพสวยๆกลับไปอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะเป็นลำธารคือ feeling เนี่ยมันดีมากเลยคือแบบเรามาอยู่ท่ามกลางป่าเขาอย่างแท้จริงเลยเขาบอกว่าคนที่เหงื่อออกเนี่ยผีเสื้อจะมาเกาะด้วยไปงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับผีเสื้อดีกว่าครับไปกัน
ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ที่บริเวณฝายบ้านกร่างนะครับผมต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยผีเสื้อเยอะมากแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับผมมันเป็นแบบหนึ่งในความฝันของผมเหมือนกันนะที่แบบเอออยากห้อมล้อมด้วยฝูงผีเสื้อแบบนี้นะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมบริเวณนี้เนี่ยถึงมีผีเสื้อเยอะใช่ไหมมันเกิดจากการที่บริเวณนี้เนี่ยมีความชื้นที่พอเหมาะมีลำธารแล้วก็มีดินโป่งครับผมซึ่งผีเสื้อเนี่ยเขาจะมากินดินโป่งกันที่นี่นะผมบอกเลยมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากคือทุกคนเนี่ยสามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่านอกจากบรรยากาศดีแล้วนะครับผมที่นี่เนี่ยคือถ้ามาช่วงเที่ยงๆนะได้รูปกลับบ้านไปเพียบแน่นอนและสำหรับช่วงที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ช่วงมีนาไปจนถึงช่วงพฤษภาเลยนะครับก็สามารถแวะมาถ่ายรูปกับผีเสื้อแบบนี้ได้เลยนี่แล้วก็สำหรับข้อควรระวังนะทุกคนผมอยากจะบอกไว้นิดนึงก็คือเวลาที่ทุกคนขับรถเข้ามาในบริเวณนี้เนี่ยก็อยากจะให้ขับรถช้าๆหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปชนน้องๆผีเสื้อเขาได้นะครับ อุ้ยน่ารักอ่ะกลายเป็นผู้ชายอ่อนหวานอ่ะ
Drawn like a magnet towards you, and my heart beats red for your eyes blue. We intertwine through starry nights unending. I love to watch you shine. Oh, you pull me back, gravity into your light again. And I'm losing track, every moment fades in the wind. No, I've never been so high. The way you look into my eyes, you know it. I adore you. Supernova, when your love is shining.
หน้าร้อนแบบนี้ใครหาที่เที่ยวธรรมชาติก็อย่าพลาดนะครับที่จะมาดูผีเสื้อกัน เราจะได้พบหลากหลายสายพันธุ์เลยมากันเป็นฝูง แต่ถ้าโชคดีนะ ก็จะพบกับผีเสื้อหางติ่งปารีส ผีเสื้อหางมังกรเขียว และผีเสื้อหางติ่งสะพายเขียว ซึ่งเป็นสายพันธุ์ผีเสื้อหายาก แถมยังได้ฟินกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ และหลายคนเนี่ยก็จะได้เก็บภาพสวยๆของผีเสื้อไปอวดลงโซเชียล รวมถึงผมเองเนี่ยโอ้โหก็เก็บไปด้วยครับ ใครมาเที่ยวกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมถ่ายรูปมาแบ่งปันกันได้ โดยส่งเป็นภาพความประทับใจมายังคอมเมนต์ด้านล่าง รูปใครโดนใจทีมงานรับไปเลยบัตร พี ที Max Card หนึ่งรางวัล
Supernova.
Supernova.
แล้วการเดินทางมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ เราก็จะพักค้างกันใกล้ๆอุทยานแก่งกระจานเลย เพื่อการเดินทางที่สะดวก เราก็จะพักกันที่ The Thetreeriversideresort ที่พักติดริมแม่น้ำเพชรบุรี ที่นี่เนี่ยเขามีทั้งห้องพักแบบพูลวิลล่า Twin Plus พร้อมสระว่ายน้ำที่สามารถไปเล่นกันได้แบบมันๆเลย แล้วก็มีห้องพักแบบวิลล่า Superior บ้านพักสองชั้น ภายในเนี่ยแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นสัดส่วน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน หรือวิลล่าสวีทด้านนอกมีอ่างจากุซี่ สามารถชมวิวแม่น้ำเพชรบุรี พร้อมมุมนั่งเล่นชมธรรมชาติสำหรับใครที่มาเป็นคู่ ก็ต้องการความเป็นส่วนตัวมาเติมความหวานแบบโรแมนติกกันได้สุดๆเลยครับที่นี่ นอกจากนี้ทุกคนยังมีที่พักแบบสไตล์บูติกเป็นที่พักเต็นท์หรู ติดแอร์ท่ามกลางธรรมชาติ ทางรีสอร์ทเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้เราด้วย ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน พายเรือคายัก หรือหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องลงสระว่ายน้ำเลยครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำของส่วนกลางด้วย เดินทางถ่ายรูปเก็บวิวสวยๆมาลงโซเชียลก็ดี แล้วก็มีน้องไก่งวงด้วยนะ น่ารักด้วย ใครที่หิวเนี่ยก็สามารถมาทานอาหาร แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินกันได้ ที่ห้องอาหาร Savio Cafe and Restaurant มีทั้งอาหารไทยและอาหารตะวันตก เมนูเนี่ยหลากหลายมาก มีเครื่องดื่มรสชาติดีเยี่ยม ให้ไปนั่งดื่มชิลกันริมน้ำได้ด้วย เราออกเดินทางจาก The Tree Riverside Resort กันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อมาถึงที่อุทยานกันตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่เราเนี่ยจะเดินทางกันต่อไปยังยอดเขาที่ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยเราเลย ใครมาที่แก่งกระจานแห่งนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมาถึงที่นี่ให้ได้มาเห็นกับตาเพราะผมเนี่ยก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าที่เขาพะเนินทุ่งที่หน้าร้อนแบบนี้จะมีทะเลหมอกให้เราชมกันด้วย
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับเขาพะเนินทุ่งนี่บรรยากาศดีมากเลย ผมบอกเลยนะว่าที่นี่ Amazing สุดๆเลย ขนาดช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ยังมีทะเลหมอกให้เราได้ชมกันด้วย โอ้โห กับบรรยากาศยามเช้าเย็นๆ สบายๆนะครับผม ใครมาเพชรบุรีห้ามพลาดเลยกับเขาพะเนินทุ่ง เพราะว่าที่นี่นะทั้งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาและธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ผมเลยอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันให้ได้เลยครับ และที่นี่นะครับยังเป็นต้นน้ำสายสำคัญของแม่น้ำเพชรบุรีและปราณบุรีด้วย ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มสายแล้ว พอหมอกเนี่ยเริ่มจางลงก็จะปรากฏภาพของป่าดงดิบที่มีเทือกเขาสลับซับซ้อนกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลย มามาเดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศกันสักหน่อยกับธรรมชาติที่สวยงามมาก และที่นี่เนี่ยก็เป็นที่เที่ยวที่พวกเรามาแล้ว อยากให้ใครก็ตามที่มาแก่งกระจาน เดินทางต่อขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ สอง ชั่วโมง และทุกคนเนี่ยก็จะได้พบกับดินแดนแห่งธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ของเขาพะเนินทุ่งแห่งนี้ครับ แล้วสภาพผืนป่าของแก่งกระจานนะครับ ก็จะเป็นศูนย์รวมสภาพผืนป่าหลายแบบไว้ในบริเวณเดียวกัน คือผืนป่าภาคเหนือ ผืนป่าภาคตะวันออก และผืนป่าภาคใต้ ถ้าทุกคนมาหน้าฝนเนี่ยก็ควรระวังตัวทากกันไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ พวกเรา กำลัง ตกอยู่ในความลำบาก
ตอนนี้จากนักท่องเที่ยวจะเป็นผู้ประสบภัยอะไร
แล้วตอนนี้พวกเราก็เดินทางเข้ามาถึงในป่าลึก
เฮ้ย ตัวอะไรมันเข้ามาแล้ว
เป็นการขับรถที่รู้สึกถึง ความใกล้ชิดกับธรรมชาติ และขี้ช้าง ดันเนิน พร้อมยัง ไป
ส่วนการเดินทางมายังเขาพะเนินทุ่งแห่งนี้ เราควรนำรถกระบะยกสูงขึ้นมาเท่านั้นนะครับ พวกเราเนี่ยมากันในช่วงเดือนพฤษภาคม ถือว่าเป็นหน้าร้อนถนนเลยค่อนข้างแห้ง แต่ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยก็แนะนำให้นำรถกระบะที่สามารถขับสี่ล้อได้ด้วย มาได้เนี่ยจะดีมากเลย หรือหากใครไม่มีรถทางอุทยานเขาก็จะมีบริการรับส่งถึงที่อีกด้วย อ้าว สิ้นสุดทางลาดยางแล้ว เปลี่ยนโหมด Shift on the fly
แหม่แก่งกระจานเป็นที่ที่แบบไม่ว่าผมจะมากี่รอบนะผมรู้สึกได้เลยถึงแบบมนต์เสน่ห์แล้วก็บรรยากาศคือแบบมันดีมากอะทุกคนคือแบบรู้สึกว่าแบบเป็นความทรงจำหนึ่งที่แบบ มันดูดีมากอะแล้วก็แบบเขาพะเนินทุ่งที่เราเพิ่งไปมาวันนี้นะก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ผมได้เห็นวิวแล้วแบบผมว้าวอะคือขนาดช่วงหน้าร้อนนะที่แบบปกติเนี่ยร้อนมากแต่ว่าที่นี่ทุกคนยังเห็นทะเลหมอกนะครับผมแล้วก็สำหรับการเดินทางผมบอกเลยนะว่าเดินทางไปเนี่ยก็ถ้าเอาจริงๆนะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็ควรเป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับผมอย่างรถคันนี้เลย Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมที่การปรับเป็นโหมดสี่ล้อของเขาเนี่ยเป็นแบบ Shift on the Fly ด้วยคือจากการขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อเนี่ยสามารถทำได้ด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งหมด โฟร์ Low แล้วก็ โฟร์ High ถ้าขับคันนี้ไปนะโหไม่เจอปัญหาในการเดินทางเลยและทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศที่มันดีบรรยากาศที่มันใช่นะครับ
เขาพะเนินทุ่งนอกจากความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติแล้ว เราจะได้เห็นสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งชะนี และนกที่มาโชว์ตัวให้เราเห็นและได้เก็บภาพกันไว้ด้วย และใครที่มาท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มาดูผีเสื้อ หรือว่าจะไปชมความสวยงามของทะเลหมอกบนเขาพะเนินทุ่ง ก็ต้องดูเวลาขึ้นลงกันดีๆนะครับ เขาจะมีเวลาให้เราขึ้นไปอยู่โดยรอบแรกเนี่ยจะตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่ง และตอนลงเนี่ยภายในเวลาเก้าโมงถึงสิบโมง ส่วนรอบสองเนี่ยตั้งแต่บ่ายถึงบ่ายสาม สามารถลงได้ภายในเวลาสี่โมงถึงห้าโมง ธรรมชาติของจริงสุดอันซีนยังไม่เริ่มต้นนะ ไว้ติดตามกันต่อในเกาะล้อแก่งกระจาน อี พี สอง จ้า